So tell me where. Right, right here, right here.
Up.
Up,
Yeah.
about right there.
Yeah.
Okay.
Right there.
Look down.
Look down. Look down.
Mm-hmm.
Okay.
Yeah. Or I mean, I should say hold your head down. Your hair flipped.
ลำไยที่ได้มาในวันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่ดอลลาร์หกสิบเอ็ดเซนต์ ถ้าเป็นเงินไทยก็หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ พวงเล็กจิ๋วหลิว แต่อร่อยมากเลยค่ะ
ได้ลำไยมาทุกคน ได้ลำไยมา ซื้อมาแค่นี้เองแหละ นิดเดียว ซื้อ ซื้อมานิดเดียวค่ะ ซื้อมาพอกินพออยากพอหายากนะคะ นี่ได้มา ตั้งใจไปซื้อจริงๆ เป็นสามแม่ครัว เนี่ยค่ะทุกคนที่ไปมาเนี่ยตั้งใจไปซื้ออันนี้ แต่ว่า <laughs> ตั้งใจจะไปซื้อแค่นี้มันไม่ได้แค่นี้หรอกค่ะทุกคน มันก็ได้อย่างอื่นมาเพิ่ม ได้อย่างอื่นมาเพิ่มทีนี้มันก็จ่ายก็เกือบ เกือบร้อยดอลลาร์ก็ประมาณนี้แหละทุกคน แล้วก็ได้น้ำปลาตาเมกาเชฟมานะคะ สวัสดีค่ะ ทำทรงใหม่กัน สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ นุ้ยเดวิสนะคะ สวัสดีจากสหรัฐอเมริกา ที่รัฐจอร์เจียค่ะ โอ้โห ไม่ได้เจอกันนานนะคะ ขอแหวกนิดนึงนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆคนด้วย ขอโทษนะคะ ที่ว่านุ้ยไม่ได้ลงคลิปวิดีโอใน YouTube เลยนะคะ ก็เป็นเดือนค่ะ หายไปประมาณเดือนกว่าก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมาย มีสิ่งต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับทรงผมทรงใหม่เป็นทรงสั้นนะคะ ทรงนักเรียน <laughs> ย้อนวัยนะคะ เพราะว่าผมหงอกมันขึ้นเยอะมากทุกคน ผมหงอกเยอะมาก แล้วก็เนี่ยหัวเริ่มแบบ <laughs> หัวก็เริ่มเป็นเศรษฐีนะคะ หัวร้านนะคะ หัวหัวล้าน หัวไม่ใช่หัวร้าน หัวล้านนะคะ นี่ ผมหงอกก็มาแล้วนะคะ ก็เลยว่าตัดสินใจตัดสั้นด้วยนะคะ อ่ะ คิดถึงนะคะ คนที่เคยเข้ามาดูคลิปนุ้ยนะคะ แล้วก็วันนี้นุ้ยก็ไม่ได้ไปทำงานนะ ไปซื้อของที่ตลาด Asian Market นะคะ ที่ตัวเมืองแอตแลนตามานะคะ ก็ได้ของมาหลากหลายเลยนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงว่างๆนุ้ยจะมาอัปเดตเรื่องชีวิตนะคะ ส่วนตัวที่อเมริกาให้ฟังว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ทำไมหายหน้าหายตาไปนะคะ ส่วนวันนี้เนี่ยมาพร้อมกับทรงผมทรงใหม่ แล้วก็มารีวิวของกินดีกว่านะคะ เพราะว่าเราเนี่ยมันชอบกินอยู่แล้วใช่ไหมคะ นุ้ยนะ นุ้ยชอบกินนะคะ แล้วก็กินยังไงก็ตัวเล็กนิดเดียว อ้วนก็อ้วนลงพุงอย่างเดียวนะคะนุ้ยอ่ะ นี่ มาให้ดูว่านุ้ยได้อะไรมาบ้างนะคะ หมดไปในซูเปอร์มาร์เก็ตของ Asian เนี่ยที่ตลาดบิลฟอร์ดซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยหมดไป แปดสิบเก้า ดอลลาร์นะคะ ก็ได้นี่มา รีวิวกันอย่างรวดเร็วเลยนะคะบะหมี่โกเล้งนะคะของอินโดนีเซียนะคะ ก็ซื้อมาแบบว่าเป็นรสไก่รสเผ็ดนะคะ เห็น เห็นเขาบอกว่ามันอร่อยนุ้ยก็เลยซื้อมามีสามรสด้วยกันนะคะ เพื่อนๆเคยกินรสชาติไหน อร่อย ลองคอมเมนต์มาดูนะคะนุ้ยซื้อมา ปกติก็กินมาม่า มาม่าของไทยนี่แหละ นี่นะคะหมี่โกเล้ง ของอินโดนีเซียนะคะ ได้อันนี้มา แปดสิบแปด ดอลลาร์มาดูกันว่าได้อะไรมาบ้างนะคะ มะตูม มะตูมตากแห้งนะคะ อยากกินน้ำมะตูม เนี่ยค่ะ มะตูมแห้ง แล้วก็จะมีอันนี้ เล อันนี้รสชาติเมี่ยงคำนะคะ ก็ซื้อมาลองยังไม่เคยกินแต่ว่ารสชาติที่ชอบคือ เลรสสาหร่ายนะคะ นี่ ก็ได้มา อันนี้เนี่ย หน้าซองมันขาย ยี่สิบ ใช่ไหมที่เมืองไทยนะ ยี่สิบ นะ ที่นี่ขาย สอง ดอลลาร์ น่าจะ หกสิบ เซนต์ สอง ดอลลาร์ หกสิบ เซนต์ ก็ลองคูณเป็นเงินไทย หนึ่ง ดอลลาร์ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง สามสิบสาม บาทนะตอนนี้นะคะ นี่ ประมาณ เดี๋ยวนะ สามสิบ สามสิบสอง หกสิบสี่ ประมาณ หกสิบห้า หกสิบหก บาทนะ แต่ว่าที่เมืองไทยขายห่อละ ยี่สิบ บาทเนาะ มาที่นี่มันก็ต้องเสียค่าขนส่ง ค่าภาษี ค่าอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ นี่ ของกระจุกกระจิกของนุ้ย กินคนเดียวนะคะ สามี ก็จะมีแบบของเขา ของฝรั่งเนาะ อันนี้ก็ของนุ้ย เดี๋ยวจะเอาไปเก็บ ไปเก็บในห้อง นี่ ได้เส้นยากิโซบะแบบแช่แข็งมา นี่นะคะ แล้วก็มีซอสยากิโซบะแช่แข็ง ได้มาสองห่อนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปเข้าช่องตู้เย็น ในช่องฟรีซ ยากิโซบะ ก็อันนี้อีกถุงหนึ่ง เวลาไปซื้อของก็ เตรียมไอซ์แพ็คนะคะ แล้วก็มีพวก ถุงที่มันเก็บความเย็นเก็บอุณหภูมิเนาะ ก็ได้ป๊อกกี้มาค่ะ ป๊อกกี้นี้น่าจะประมาณเกือบสามดอลลาร์นะ มันแบบว่าเป็นรสชาติเขาบอกว่าเข้มข้นนะ ช่วงนี้นุ้ยฮิตแบบป๊อกกี้ชาเขียวเข้มข้นนะคะ ซื้อมาจากตลาด Asian แถวบ้านแถวร้านสปา มีอยู่ร้านหนึ่งนะคะ แล้วก็ได้พริกมา นี่ได้พริกมานะคะ เดี๋ยวนุ้ยเอาไปล้าง เศษน้ำไม่แห้งนะคะ ให้แห้งน้ำนะคะ แล้วก็เข้าช่องฟรีซอันนี้อยู่ที่ประมาณ สามดอลลาร์ยี่สิบแปดเซนต์นะคะพริก แล้วก็มีพริกแดง อันนี้พริกเขียวเนาะ อันนี้พริกแดง สองดอลลาร์แปดสิบสองเซนต์ค่ะ ได้ทั้งพริกเขียวแล้วก็พริกแดงเลย นี่ ได้มะเขือมาค่ะ มะเขือมะเขือ ได้มะเขือเปราะมา ได้มะเขือเปราะ งามๆเลย โอ้โอ้โอ้ <laughs> เอ้ย นี่นะคะ ได้มะเขือเปราะมา เออผักชีใบเลื่อย ได้ผักชีใบเลื่อย ผักกาด ผักกาดนี้อร่อยนะคะ จะทำแกงจืด นี่ อันนี้อร่อย ผักกาด แดนทะแดน แทนทะแดนทะแดน ได้ลำไยมาทุกคน ได้ลำไยมา ซื้อ ซื้อมานิดเดียวค่ะ ซื้อมาพอกินพออยากพอหายากนะคะ นี่ได้มา อะไรอีกเนี่ย เดี๋ยวนะคะ เหลือถุงสุดท้ายละ อ๋อ นี่ได้มะละกอค่ะ มะละกอมา มะละกอมาด้วย อืม ได้มะละกอมาสุก เอ้ย ไม่สุก สด มะละกอสดนี่ เด้งๆเลย กรอบๆ อืม เอาไว้ตำส้มตำนะคะ ปาปายาสลัดนะคะ นี่ ฝักใหญ่ฝักโต อืม ข้าวโพด ฝักใหญ่ฝักโต สุดท้ายนี้ คือมะม่วง มะม่วงนะคะ มะม่วง เปลือกเขียวๆเนี้ยปอกออกมา สุกเฉย สุก สุกแบบหามๆ เรียบร้อยค่ะ หมดแล้ว แล้วก็ได้ขนมมาจาก ร้านนี้ค่ะ Sweet Hut นะคะ เป็นร้านขนมเบเกอรี่ Asian ได้อันนี้มาเป็นครีมนะคะ น่ากินมาก นี่อันนี้อร่อยชอบกินมากนะคะ ใครอยู่ที่แอตแลนตา น่าจะรู้จักร้านเบเกอรี่อันนี้นะคะ แอตแลนตาที่รัฐจอร์เจียนะคะ และอันนี้ก็อร่อยทุกคนข้างในเนี่ยมันเป็นแบบบลูเบอร์รี่เป็นครีมนะคะ เป็นครีมแล้วก็ผสมบลูเบอร์รี่ อร่อยมาก อร่อย ก็จะมีพับนะคะ พับเป็นไส้หมูแดงอยู่ด้านในนะคะ นี่ด้านในด้านในเป็นหมูแดงเปิดออกมานะคะ ยังไม่เคยกินเป็นพับ อ่า อันนี้เป็น น่าจะเป็น บันนะคะ บันเหมือนกันแต่เป็นไส้หมูแดงนะคะ ขนมปังไส้หมูแดง อันสุดท้ายนี้ ขนมปังไส้ถั่วแดง นี่ค่ะ เรียบร้อย อันนี้ทั้งหมดนะคะก็คือ สิบหก ดอลลาร์หกสิบเก้าเซนต์ก็ประมาณ สิบเจ็ด ดอลลาร์นะคะ ขนมปัง ห้า ชิ้นนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนแล้วก็อบอ้าวนะคะ เดี๋ยวฝนตกนะคะ เดี๋ยวแดดออกงงไปหมดค่ะ เพราะว่าช่วงฤดูกาลเริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะเข้าสู่ช่วง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ใบไม้ร่วงแล้วนะคะ วันนี้นุ้ยลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามาดูคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ